สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ ตอนนี้มาถึงที่นี่ค่ะ มาหาดินนะคะ ไปปลูกต้นไม้ เออ นี่ค่ะ เออ น่ารักจังเลยนี่ค่ะ ไอตัวนี้มันขึ้นข้างบนแล้วนะคะนั่น ว้า คักหลายเนาะ <laughs> โอ้ย หลับแล้วค่ะ
ยิงขึ้นมาใช่
เดี๋ยวให้เขาไอ้นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาดินเข้าไป เดี๋ยวก็ตกลงมาเลย
โอ้ยตกตลอด
<laughs> หลับแล้วนะคะ
ตลอดตลอด
น่ารักมากเลย เดี๋ยวไปดูค่ะ ไปดูต้นบอนนะคะ เห็นทางเข้ามาเมื่อกี้นี้ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ตอนนี้คุณพ่อถอยรถมาก่อน ซื้อดินไปปลูกต้นไม้นะคะ เข้ามาอีกค่ะพ่อเข้ามาอีก อืม น่าจะพอแล้วมั้ง พอแล้วค่ะ พอ เดี๋ยวไปดูบอนก่อนนะพี่
เอาสามร้อยเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวไปดูบอนก่อน บาดค่ะ ทำได้ไงเนาะนี่นะคะ ทุกคน แล้วมาดูสวนเขาก่อนนะคะ พอดีผ่านมาแล้วเห็นพอดีค่ะ อันนี้เขาเรียกอะไรเนาะ ตระกูลบอนนะคะ อันนี้เป็นน่าจะเป็นบอนดำๆนะคะ ใหญ่มาก นี่นี่นี่ คุณแม่ก็ขออนุญาตแกแล้วค่ะนะคะ อันนี้แต่ทางภาษาบ้านเราน่าจะเรียกทูนนะคะ ที่เขากินได้เนาะ น่าจะเป็นทูนที่แถวบ้านนอกบ้านนาเรามีนี่แหละค่ะ อือหือ มีหลายสายพันธุ์มากเลยนะคะ มีทุกสายพันธุ์ เดี๋ยวคุณแม่จะให้ดูนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นแบบลายๆนะคะ อันนี้ และฝั่งนู้นก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ นี่ โห เดี๋ยวเราไปดูเรื่อยๆค่ะทุกคน เขาจะทำไอ้นี่ขายโดยเฉพาะค่ะบ้านแถวๆนี้นะคะ อืม โอ้โห อันนี้อะไรนะคะนี่ อันนี้นะคะ เห็นว่าราคาแพงแพงมากเลยนะคะ อันนี้ ชื่อเขาอยู่ตรงไหนเนาะ โอ้โห สวยมากค่ะทุกคน ใส่ท่อนะคะ ดูดินดีแล้วมันน่าจะออกลูกออกหลานนะคะนี่ อันนี้แพง แต่เพื่อนก็ติดชื่ออยู่นะคะ เดี๋ยวคุณแม่ดูก่อน เมื่อกี้นี้เห็นชื่อแวบๆนะคะ ดูก่อนดูก่อน อืม ทางนู้นก็เต็มเยอะแยะเลยนะคะ บอนอะไรคะนี่ บอนออดิฟ ด่างขาวนะคะ ออดิฟด่างขาวนะคะทุกคน อือหือ มีอยู่ทั้งหมด มีอยู่ทั้งหมดสองค่ะ อันนี้ทำไมสวยจังเลยค่ะ นี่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 ทุกคน อันนี้ยิ่งด่างค่ะ ด่างหลาย ด่างเยอะด้วยค่ะ อันนี้นะคะ โอ้โห แล้วอันนั้นทำไมคะ กล้วยอะไรคะนี่ อย่าบอกนะว่ากล้วยด่าง กล้วยด่างหรือเปล่า แต่ไม่เห็นมันด่างนะคะนี่ โอ้โห เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกัน มีเยอะ มีเยอะค่ะ อันนี้คริสต์มาสนะคะนี่ นี่ก็เราไม่ได้ดูแลมันก็จะประมาณนี้ค่ะนะคะ อืมฮึ ทำเป็นตัวอย่างนะคะ อันนี้ อันนี้จะเป็นไผ่อะไรเนาะ อันนี้น่าจะเป็นหางช้างนะคะ ฝั่งนี้ อืม อ้าว อะไร อันนี้ตระกูลตะกระบองเพชรอยู่บ่คะ เอฟ ซี นี่นี่ ว้าว นะคะ มีแต่หนามนะคะ อันนี้ ก็สวยดีเป็นคนละแบบนะคะ วันนี้เลาะหลายที่ค่ะ เลาะหลายที่ หาซื้อดินด้วยค่ะ ไปปลูกได้เอาไปผสมดินที่บ้านนะคะ ถ้าจะเอาแต่ดินของเราก็มันอาจจะไม่สวยนะคะ มีหินมีอะไรขายครบหมดค่ะที่นี่ก็ อ้าว ดอกอะไรนั่นสีม่วงๆนะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นไม้เลื้อยนะคะ นี่ ไม้เลื้อย นะคะ สีม่วง อันนี้ต้นอะไรคะ สับปะรดเหรอคะ เอฟ ซี นี่นะคะ น่าจะเป็นสับปะรด อันนี้ก็แพงอยู่นะคะ สับปะรดนี่นะ คุณแม่ถามวันนั้น นี่ค่ะ ไอ้ดอกม่วงๆนี่นะคะ นี่ ดอกอะไรคะนี่ มันเหมือนดอก ดอกว่านนะคะ อันนี้น่าจะใช้หัวนะคะ ขยับขยายนี่ โอ้ แน่ละค่ะ ใช้หัวแน่ๆนะคะ ก็สวยดีนะคะนี่ โอ้ บอลอะไรคะนี่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ นี่ค่ะ อันนี้แบบลูกเล็กๆนี่ค่ะ เต็มเพียบเลยนะคะ มีหมดค่ะ ด้านเล็กๆมันมาจากไหนล่ะคะ เอฟ ซี เขาแตกกิ่งก้านมาทางไหนเนาะเนี่ย คุณแม่เลยสงสัยเลยค่ะนะคะ นี่ อันเล็กๆมันเต็มพืชเลยนะคะ อันนี้ดอกอะไรคะนี่ เอฟ ซี รู้ไหม อันนี้ดอกไอ้อย่างเนาะมางามแท้ค่ะ เป็นลายๆ ดอกลายๆอะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้น โอ้ อันนี้นะคะ อะไรคะ อันนี้ เห็น ก๊อกก๊อกนี่เอามาให้ลุงอยู่ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นฮกหลงนะคะนี่ โอ้โห นี่ค่ะ เดี๋ยวเราดูใกล้ๆค่ะ สีชมพูสวยมากค่ะ ก็เป็นลายๆนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห นะคะ สวยๆ เดี๋ยวเราจะไปฝั่งทางนู้นนะคะ ก็เห็นอันนี้ โอ้ บอนดำนะคะ โอ้ ลูกเขาก็เยอะนะคะนี่ อ้าวอ้าวอันนี้ทำไม อันนี้ยิ่งสวยนะคะ อันนี้เป็นดำเนาะ สงสัยมาตามกิ่งก้านนะคะ มาตามไอ้นี่ นี่นะคะนี่ สวยสวย สวยมากค่ะ แต่อันนี้เป็นลายลายอีกแบบนะคะ อันนี้ก็โอ้ค่ะ ทำไมเยอะจังเลยค่ะ แต่กิ่งก้านนะคะนี่ ลำต้นนะคะ เป็นลายลายด่างๆ เดี๋ยวเราไปดูไม้ต้นฝั่งนู้นด้วยค่ะนะคะ ไปค่ะไปดู อันนี้จะเป็นชวนชมนะคะ อันนี้อะไรเนาะ โอ้ช้างนะคะ อันนี้ เขาเพิ่งเริ่มเริ่มทำนะคะ นี่ไม้ดัดนะคะ นี่ ทำเป็นช้างนะคะ ตัวเล็กๆกำลังเริ่มกำลังเริ่มค่ะ อันนี้ น่าจะหัดทำใหม่ๆนะคะ อืม อืม อือหือ อันนี้จะเป็น ต้นช้อนเงินช้อนทองนะคะ อันนี้ โอ้ใหญ่มากค่ะ ยิ่งใหญ่ยิ่งราคาแพงนะคะ ต้นอันนี้ อ่ะอ่ะอันนี้ต้นอะไรเนาะ เดี๋ยวไปดูคุณพ่อก่อนค่ะ เสร็จหรือยังเนาะ ชวนชมค่ะ อันนี้ โอ้วันนี้ก็แดดอยู่นะคะนี่ น่าจะได้แล้วมั้งคะตอนนี้ นี่ค่ะกองนะคะ กองแกลบดำเบ้อเร่อเบ้อเร่อเลยค่ะ อ้าวอะไรเนาะทางนู้นสาวน้อย <laughs> อ๋อยังไม่ลงอยู่เนาะไปถ่ายคลิปมาตั้งนานนี่ นี่น่ารักนะคะ ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ช่วยดูคลิปนี้ให้ด้วยค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่องแม่ออฟกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้ะ